สวัสดีครับ ผมนิยมชาญศิริเมธานะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ จุดนี้เป็นจุดสำคัญมากนะครับ ที่มีเรื่องราวของคนระดับโลกในวงการคริสเตียนเกิดขึ้นที่นี่ แล้วเป็นเรื่องที่น่าสนใจที่พวกเราคริสเตียนจะได้ถอดบทเรียน และก็เรียนรู้จากเวลานี้นะครับ ตรงนั้นคือบริเวณสนามกอล์ฟที่ อา อาจารย์ Billy Graham นะครับ ได้รับการทรงเรียกจากพระเจ้า แล้วก็มีป้ายตรงนี้ที่ทางโบสถ์หรือคริสตจักรและมหาลัยนี้ได้เตรียมไว้ ดรอนัทจะช่วยอธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ วันนี้ผมอยู่กับดรอนัทครับ สวัสดีครับดรอนัทครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับอาจารย์นิยมมาสู่ฟลอริดาของเรานะครับ
ขอบคุณอาจารย์ครับ สวัสดีครับ
ฟลอริดาจุดนี้ก็เป็นจุดที่อย่างที่อาจารย์นิยมเล่าให้ฟังว่ามีความสำคัญนะครับนะ เป็นจุดที่ เรียกได้ว่าถ้าโมเสสมี Burning Bush บิลลี่เกรแฮมก็มีสนามกอล์ฟที่นี่
อ่า นี่จุดจุดหลักเลย
เป็นจุดที่พระเจ้าเรียกเขานะครับนะ แล้วแล้วก็ทางทางทางสนามกอล์ฟเนี่ยเขาก็ได้สร้างเขาเรียกว่าเป็น Billy Graham marker นะครับนะ
อ่ามาดูใกล้ๆครับ มาดูใกล้ๆครับ เป็นยังไงครับ
นะครับก็จะก็จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับว่า Billy Graham เนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ใครสนใจก็ลองลองอ่าน ผมแปลสั้นๆให้ฟังว่าคือว่า
อ่า
Billy Graham เนี่ยในปี หนึ่งเก้าสามเจ็ด เนี่ยเขาเป็นคนที่แบบว่าเขาได้มาอยู่แถวๆนี้ครับนะเขาได้มีโอกาสพายเรือคานูนะครับนะ ตรงนี้ครับนี่
อืม ตามไปครับตามไปครับโอ้โห
อ่านี่คือจุดที่เขาพายเรือคานูนะครับ
นี่ที่ระดับชาติเลยนะครับ
คือจุดนี้นะครับนะ แล้วเขาเนี่ยช่วงที่เขาหยุดเรียนเนี่ยเขาก็จะพายเรือคานูจากจุดเนี้ยไปที่เกาะข้างนู้นนะครับนะ ไปที่เกาะเกาะนั้น
อืม
แต่ตามประวัติศาสตร์ไอ้ตามประวัติของ Billy Graham เนี่ยก็คือบอกว่าเขาเนี่ย ได้ข้ามไปเพื่ออธิษฐาน
อ่า
ไปเตรียมเทศนาให้กับนกให้กับจระเข้ฟัง
ว้าว ไปบ่อยไหม ประวัติศาสตร์บอกไปบ่อยไหมครับ
เขา ตามประวัติที่ตามชีวประวัติเขาเนี่ยเขาไปตอนช่วงวันหยุดของเขาวันที่ไม่มีเรียนเนี่ย
โอ้ไปบ่อย
ไปบ่อยๆเขาก็จะไปนั่งอธิษฐานแล้วก็ไปเตรียมเทศของเขาที่นั่น
ๆอ่า โอ
นะครับนะจนบางครั้งเนี่ยเพื่อนๆเขาล้อเลียนเอ้ย
้
Billy Graham มีพามาจระเข้มาเชื่อกี่ตัวแล้วเลย
อ่าเพราะว่าฟลอริดาจระเข้เยอะโอ้โห
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับ
นะครับน่าสนใจ
ครับก็เป็นจุดหนึ่งครับนะ คือตามประวัติเนี่ยเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนิดนึงว่าในปี หนึ่งเก้าสามเจ็ด นะครับ
ครับเชิญมาทางป้ายครับ
โอเค มาดูในปี หนึ่งเก้าสามเจ็ด เนี่ย Billy Graham เนี่ยเขาได้มาเรียนที่ฟลอริดาเขาเกิดที่ชาร์ลอตต์นอร์ทแคโรไลนานะครับ
อ่า อ่า
แล้วเขาเนี่ยมากลับใจเชื่อพระเจ้าตอนอายุ สิบหก ที่ชาร์ลอตต์แต่ว่าแล้วเขาก็ถวายตัวมาเรียนพระคัมภีร์นะครับนะแต่คือคนเราคริสเตียนเนี่ยจุดกลับใจเชื่อกับจุด calling การทรงเรียกเนี่ยมันไม่มันไม่เหมือนกันอาจารย์
อืม อ่า
คือเขามาเชื่อพระเจ้าตอนอายุ สิบหก
จุดกลับใจกับจุดการทรงเรียกไม่เหมือนกันอ๋อเอาละครับขยายหน่อยครับขยายหน่อย
ไม่เหมือนกันคนละจุดกันนะครับนะ เออบิลลี่เกรแฮมเนี่ย
อืม
เขามาเชื่อพระเจ้าเนี่ย คือเขาเกิดในครอบครัวชาวนานะครับแล้วก็มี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 ลูกน้องของพ่อเขาเนี่ยมามาชวนเขาไปไปทำไปไปฟัง conference ที่ที่ที่ชาร์ลอต
อ่า อืม อ่าฮะ
แล้วเขาก็ไปรับเชื่อตอนนั้นตอนอายุสิบหก
อ่าเชื่อที่นู่น เชื่อตอนนั้นสิบหก
ใช่ แล้วเขาก็ถวายตัวไปเรียนพระคัมภีร์
โอเค อืม
ก็มาเรียนที่ฟลอริดานะครับนะ
ที่นี่
สถาบันเอ่อชื่อว่า Bible เอ้ยสถานชื่อว่า Florida Bible Institute นะครับนะซึ่งตอนนี้เปลี่ยนชื่อไปแล้วกลายเป็น
อ่าโอเค
Trinity College ก็เป็น
อืมเป็นประวัติศาสตร์ไปแล้ว
มหาลัยดัง มหาดังชื่อหนึ่งของของของที่ฟลอริดา
โอ้นี่เราอยู่ในบริเวณสำคัญของโลกนะครับตอนนี้
นะครับเขาก็มีโอกาสได้มาได้มาเรียนที่นี่นะครับนะคือตามประวัติที่เขาเขียนเนี่ยเขาบอกว่าตอนไปเรียนที่นี่ปีแรกเนี่ย
อืม
เขาอกหักอาจารย์
อ๋อโอ้ที่นี่มีเรื่องราวที่บิลลี่แกรแฮมเกิดขึ้นเยอะกับเขานะ
ใช่ เขา อกหักจากผู้หญิงคนหนึ่งนะครับนะ
อ่า
และทำให้เขาเนี่ยชีวิตเขาเนี่ยค่อนข้าง down ลงไปนิดนึง
ครับ
แล้วเขาก็เริ่มตั้งคำถามกับพระเจ้าว่าเขาเกิดมาเพื่ออะไรนะครับนะ
อ่า อ่าอุตส่าห์ถวายตัวมาเลยมัมพีทำไมเจอเรื่องแย่ๆโอ้โหเข้ารายการเลยเนี่ย
ใช่ ใช่ และแล้วในประวัติที่เขาเขียนเนี่ยคือ มีอยู่ค่ำคืนหนึ่งครับนะในเดือนพฤษภาปีหนึ่งเก้าสามแปดนะครับนะเขาเดินมาที่สนามกอล์ฟ
อืม
บรรยากาศพนึกภาพนะกลางคืนนะครับนะเงียบสงบตามท่ามกลางแสงจันทร์นะครับนะ
อ่า อืม
แล้วพอเดินมาเนี่ยตามประวัติเนี่ยเขาบอกว่า เขาได้ยินเสียง พระเจ้าพูดกับเขาว่าผมอ่านความภาษาอังกฤษบอกว่า พระเจ้าพูดกับ Billy Graham ว่า I want to use you
I want to use you
เราต้องการจะใช้เจ้า
ว้าวโอ้โห
เออ Billy Graham เนี่ยพอเขาได้ยินเสียงเนี้ยเขาดูรอบข้างในในในตอนนี้เขียนว่าบอกว่า the moonlight ครับนะนี่ประโยคนี้
มาใกล้ๆครับ
the moonlight คือแสงจันทร์นะครับนะแล้วก็ต้นหญ้าอะไรเนี่ย
อ่า
มันไม่มีอะไรเคลื่อนไหวเลยครับนะ
อ่า
แล้วก็บอกว่า
ไม่ได้หูแว่วแน่นอนอ่า
ไม่ได้อะไรเลยแล้วเขาบอกว่าในในในนี่เขียนย่อเขียนนี่บอกว่าไม่ได้ยินเสียงจากสวรรค์ไม่ได้มี miracle เลยแต่เขามั่นใจลึกๆว่านี่คือเสียงของพระเจ้า
อ่ามันแปลว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขากับพระเจ้าต้องดีมากจนรู้ว่านี่คือเสียงพระเจ้าแน่นอน
กับ คนดีมากใช่ แล้วพอแล้วพอพระเจ้าบอกว่า
อืม
I want to use you
ครับ
เขาทำไงครับ เขาคุกเข่าเลยอาจารย์
ตอนนั้นเลยเหรอครับโอ้โห
คุกเข่าเลย แล้วเขาตอบงี้แต่ว่าโอ้ God
คือบริเวณนี้ใช่ไหมที่บิลลี่แกรแฮมเนี่ยอ่าตรงตรง
ใช่บริเวณตรงนั้นครับตรงนั้นใช่ตรงตรงสนามกอล์ฟตรงนั้นเลยครับนะ
ตรงนี้ใกล้ๆตรงนี้ไม่ไม่กี่เมตรนะครับแล้วก็ป้ายมาปักตรงนี้นะครับโอ้โห
ใช่ไม่ไกลครับไม่ไกล ใช่ถูกต้องครับ แล้วเขาบอกว่าโอ้ God if you want me to serve you I will
ว้าว
พระเจ้าถ้าคุณต้องการจะใช้เราเนี่ยใช้ข้าพระองค์เนี่ย
อ่ะ
เราจะทำ
เรายินดีทำเลยโอ้โห
เรายินดีจะทำแล้วเขาตอบว่า
เต็มใจ
เขามั่นใจว่า
นี่คือเสียงพระเจ้า
ที่เสียงพระเจ้าแล้วเขาตอบพระเจ้าคือพระเจ้าบอกว่า I want to use you
อ่า
Billy Graham ตอบว่า I will
โอเคนี่
พี่น้องครับเนี่ยมันคือมันคือสิ่งสำคัญนะเวลาพระเจ้าเรียกเนี่ย สิ่งที่คริสเตียนควรทำคืออะไรครับคืออาจารย์คือ
อืม
คือตอบสนองใช่ไหมครับตอบสนองสำคัญ
ตอบสนองทันที อืม
บางทีความรู้ความเข้าใจเนี่ยก็สำคัญแต่การตอบสนองผมว่ามันก็สำคัญไม่น้อยไปกว่ากันอาจารย์
อืม เอเมนเอเมน
ครับแล้วบิลลี่เกรแฮมเนี่ย นะคือมีหลายคนนะครับนะเขาพูดประโยคนี้สำคัญมากเขาบอกว่า ทุกทุกอย่างของชีวิตของ Billy Graham เนี่ยมันเริ่มต้นที่หลุมสิบแปดของสนามกอล์ฟแห่งนี้
ว้าวทุกทุกอย่าง
ใช่
อกหักพบรักพระเจ้าพูดด้วยเรียนจบโอ้โหหลายสิ่งหลายอย่าง
<laughs> ใช่ใช่ แล้วหลังจากเหตุการณ์นี้ไปเนี่ยเขาก็เริ่มตั้งต้น ถวายตัวรับใช้พระเจ้าเต็มที่
อ่า
เขาเนี่ยพอ ตามประวัติเขาเขียนเนี่ยวันรุ่งขึ้นหรือวันต่อมาเนี่ยเขาเดินทางไปที่ downtown ของเมืองนี้นะครับนะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วเขาก็ไปประกาศ ประกาศแบบไลฟ์สดอะนะครับนะแล้วก็มีคนฟังใช่ใช่
วันรุ่งขึ้นที่พระเจ้าเรียกเขาเมื่อคืน โอ้โห
แล้วก็มีคนฟังเขามากมายเลยนะกลายเป็นจุดที่เขาเนี่ยเขาเรียกว่า
โอ้
live preaching คือ
เหมือนพระเจ้าเจิมรับรองอะไรเป็นพิเศษจากคืนนั้นเลย
ใช่ ใช่ แล้วเขาก็เลยกล้าที่จะประกาศเป็นพยานก็เป็นจุดเริ่มต้นของเขาในการรับใช้พระเจ้าแล้วเขาก็ย้ายจากจากฟลอริดาเนี่ยไปอยู่ชิคาโกแล้วเห็นงานพระเจ้าเนี่ยก็ขับเคลื่อนในตัวเขาอย่างมากมายแต่พูดง่ายๆคือว่าจุดเริ่มต้นของเขาเนี่ยเริ่มที่จุดนี้
อืม อืม เอเมน อืม
นะครับนะก็อยากให้พี่น้องเนี่ยผมว่าผมว่าคนที่เป็นเจ้าของกอล์ฟคันทรีคลับแห่งนี้เนี่ยเขาเขียนไว้เนี่ยเพื่อให้เราไม่ลืม
อืม
นะครับนะเพื่อให้คนรุ่นหลังอย่างเราเนี่ยเฮ้ย
อืมจำได้
จำได้ไม่ลืม
เดี๋ยวเราจะเบรกตรงนี้ก่อนจำได้นี่จำเดี๋ยวจะให้ดรอนัททิ้งถึงไฮไลท์สำคัญสำหรับพี่น้องคริสเตียนที่ดูตรงนี้อยู่ นี่เป็น อี พี แรกรายการ Come and See เราจะไปทุกที่ที่มีเรื่องราวปรากฏการณ์สำคัญสำคัญหรือเรื่องราวที่หนุนน้ำใจที่เกี่ยวกับในแวดวงคริสเตียนที่เป็นพระพรนะครับ แล้วก็นี่คือจุดสำคัญที่ดรอนัทได้พาผมและกรุณามากนะครับ ให้เรามาอยู่ที่นี่ผมสัมผัสถึงบรรยากาศร่มรื่นและดี ต้องจำจุดสำคัญที่พระเจ้าเรียกคุณให้ได้ และสิ่งนี้ดรอนัทกำลังจะพูดนี่คือสิ่งสำคัญในรายการท้ายนี่คือ เราจะต้องไม่ลืมใช่ไหมเพราะ
ไม่ลืมพระเจ้า
มีมีวันที่พระเจ้าเรียก เราจะไม่ลืมว่ามีสิ่งที่เกินอัศจรรย์ทำกับเราครับ อยากให้ดรนัทฝากสุดท้ายหน่อยครับ
คือถ้าเกิดพี่น้องเราเป็นคริสเตียนเราอ่านพระคัมภีร์เนี่ยจะเห็นว่าพระคัมภีร์จะมีโทนโทนหนึ่งเสมอคือ
อืม
ไม่เราลืมพระเจ้า
เอเมน
จากประสบการณ์ผมเนี่ยผมเห็นคริสเตียนมามากมายนะบางคนอ่อนแรงบางคนท้อใจหรือบางคนถึงขนาดทิ้งพระเจ้าไปเนี่ยปัจจัยหนึ่งที่เขาเป็นนะครับนะก็คือเขาลืมสิ่งที่พระเจ้าเคยทำกับเขาในอดีต
อืม
นะครับนะเหตุการณ์นี้เนี่ยที่ทางสนามกอล์ฟเขาทำเป็น marker ให้เราเนี่ยเพื่อให้เราไม่เพียงแต่จำสิ่งที่พระเจ้าทำในชีวิตเราแต่พระเจ้าเนี่ยได้ทำอะไรบางอย่างในชีวิตของคนคนหนึ่งด้วยนะครับนะซึ่งผมว่าการที่เราได้มีโอกาสได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นประโยชน์กับตัวเราทำให้เราไม่ลืมพระเจ้า
อืม เอเมน
ก็อยากให้พี่น้องแบบนึกถึงนะมีเวลาว่างๆนึกถึงสิ่งที่พระเจ้าทำกับเราเยอะๆหรือจดไว้ก็ได้หรือทำ
ทำยังไงก็ได้ให้ไม่ลืมอ่ะ
อนุสรณ์ ให้ไม่ลืมอ่ะพูดง่ายๆมนุษย์มันเป็นมนุษย์มันเรามันขี้ลืมนะอาจารย์นะครับ
อืม เอเมนเอเมน
นะครับนะพระเจ้าก็ไม่อยากให้เราลืมนะครับนะก็หวังว่าพี่น้องคงได้ประโยชน์จาก marker นี้นะครับขอพระเจ้าอวยพรท่านทุกคนนะครับ
อ่า เอเมนครับ อี พี แรกก็จบลงแล้วนะครับ ก็ผมกับผมก็ได้มาเทศนาในค่ายของดรอนัทที่ฟลอริดา แล้วก็เราคิดว่าเอ้ยเราน่าจะมีเรื่องราวที่เราทำอะไรด้วยกันไหนๆก็อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ
อืมอืม
ก็นี่เป็น อี พี แรกถ้าพี่น้องชอบ แล้วก็ได้รับพระพร แล้วก็ได้รับความรู้ยังไงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะครับ แล้วก็ติดตามเดี๋ยวถ้าเกิดชอบยังไงเดี๋ยวจะชวนดรอนัทไปอีกหลายที่เลยโอ้โหสงสัย
<laughs>
แกมีเรื่องราวเยอะมากเลยสงสัยต้องใช้เวลา
เยอะครับเยอะมากเยอะมาก
นะครับแล้วก็ถ้าเกิดชอบนะครับ ก็ช่วยบอกกับเราหน่อยคอมเมนต์เข้ามาแล้วก็แชร์รายการเดียวกันนะครับ นี่เป็น อี พี แรกนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ ดรคัรับสวัสดีครับครับครับ
บสวัสดีครับคุณมากครับ